สวัสดีครับ อยู่ในข้อกันครับ มาครับมาต่อกันเลย เราได้เดินทางมายังทางตอนเหนือของ Sea of Cloud เพื่อมาตามหา Archbishop แต่กลับเจอคนที่คุ้นเคยที่ไม่ได้เจอกันนาน นั่นคือเหล่าทหารของ Empire ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาก็กำลังตามหา Archbishop เช่นกัน เอาละครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ เชิญรับชมเลยครับ โลนุวานุรู้สึกติดค้างผู้อยู่เบื้องล่างมากๆเลย ดังผู้กอบกู้ ดังฮีโร่ เราซุนดู ขอต้อนรับไปยังหมู่บ้านของพวกเรากันเถอะ สู่ทางเหนือ มาเถอะมาเถอะ งั้นพวกกาเรียนก็กำลังตามหา Archbishop และก็คงคิดว่าวานุวานุคงจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แม้จะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง แต่พวกเขาก็อาจคิดถูกแล้วก็ได้ สรุปก็คือพวกเราจะตอบรับคำเชิญของโลนุวานุ เพื่อไปเยือนหมู่บ้านของเขา ดังสายลมที่ชี้นำให้ใบไม้ได้หลับไหล มาเถอะมาผ่อนคลายกันเถอะผู้อยู่เบื้องล่าง โลนุวานุอ้าแขนต้อนรับสู่อกซุนดู นี่น่าจะเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นที่สุดจากเหล่าวานุแล้วละมั้งนะ วานุก็พูดไปเรื่อยเท่านั้นเองแหละ ที่นี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพายุที่เต็มไปด้วยเสียงของสายลม เอ๋ นั่นมันเสียงอันใดกัน ไม่เห็นมีฟ้าผ่าเลยสักนิด อยู่ที่นี่กันนี่เอง พวกเจ้าเห็นกันไหม เจ้าวานบินได้นั่นอีกแล้ว พวกจักรวรรดิกำลังไล่ตามมันอยู่ ที่ไหนกัน ท่านไวท์ อย่างนั้นเหรอ เขาได้รับบาดเจ็บแล้ว พระเจ้า เจ้าอสูรนั่นเพิ่งจะกินเกาะทั้งเกาะเข้าไปงั้นเหรอ โอ้ ท่านไวท์ ผู้ไม่เคยรู้จักอิ่ม โอ้ ผู้กลืนกินโลก เหตุใดท่านจึงต้องทรมานพวกเราด้วย ข้าหมดคำจะพูดแล้ว มาเถอะเหล่าผู้อยู่เบื้องล่าง ไปพูดคุยกับหัวหน้าเผ่าแห่งซุนดูกันเถอะ ไปพบหัวหน้าเผ่ากันครับ ด้วยปัญญาที่หยั่งรากลึกถึงพื้นดิน และดวงตาที่เปิดกว้าง ดังท้องฟ้าที่ไร้เมฆ โซนุวานุ หัวหน้าเผ่าซุนดู โปรดรับฟังเขาด้วยเถิด ผู้อยู่เบื้องล่างได้ช่วยโลนุวานุจากเหล่าอสูรกรงเล็บเหล็กกล้า ซึ่งยืนยันแล้วว่าพวกเขานั้นมาดี ข้าจึงไม่รอช้าจึงรีบเร่งพาพวกเขามาหาท่าน สายลมอันอ่อนโยนทำให้ใจสงบ แสงแดดก็ได้มอบความอบอุ่น ข้าคือโซนุ หัวหน้าเผ่าแห่งซุนดู ข้าขอขอบคุณอย่างสุดซึ้ง นับเป็นเกียรติของพวกเราที่ได้พบกับท่าน ท่านหัวหน้าเผ่าโซนุ ข้าอัลฟิโน เลเวเยอร์ และนี่คือเหล่าสหายของข้า อามาเนะไวส์ และซิดการอน พวกเรามาที่นี่เพื่อมาตามหาเรือบิน เรือบินที่บรรทุกเหล่าผู้อยู่เบื้องล่าง ที่เราเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลเมคาแห่งนี้ ท่านหมายถึงเจ้าเกือกม้าเหล็กกล้าสีดำ ในตอนที่ท่านช่วยโลนุวานุไว้อย่างนั้นหรือ น่าเสียดายที่ไม่ใช่ เรือบินลำนั้นเป็นของเราการเรียนเอ็มพายศัตรูเก่าแก่ของพวกเรา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พวกเรากำลังตามหาอยู่ในตอนนี้ คนที่เรากำลังตามหานั้นสวมชุดเกราะสีขาว ซึ่งผู้นำของเขาคือชายแก่ที่สวมเสื้อคลุมสีขาว เดี๋ยวนะ โลนุวานุเคยได้ยินเรื่องของผู้อยู่เบื้องล่างเหล่านั้น จริงเหรอ ท่านแน่ใจหรือเปล่า ดังพระอาทิตย์ขึ้นและดับลง และหวนคืน หน่วยสอดแนมสามารถยืนยันคำพูดของโลนุวานุได้ ใช่แล้วใช่แล้ว สายลมได้หอบเอาเจตนาของเราผู้อยู่เบื้องล่างมาถึงหูของพวกเราเช่นกัน ผู้อยู่เบื้องล่างกำลังตามหากุญแจสู่อาซิดลา ชักน่าสนใจซะแล้วสิ บอกเราทีท่านหัวหน้าเผ่าโซนุ อาซิดลาคืออะไรกันแน่ ระวังตัวให้ดีเหล่าผู้อยู่เบื้องล่าง เมฆหมอกอันดำมืดคือลางร้าย อย่าได้มองไปยังใจกลางของพายุนั่น ที่นั่นมีโบราณสถานที่เป็นต้นกำเนิดแห่งบาป ดินแดนต้องห้ามแห่งความลับ หากต้องพูดไปมากกว่านี้ เกรงว่าจะเป็นการเรียกพายุนั่น แต่ว่าท่านไวท์ได้กลืนกินเกาะที่เก็บกุญแจนั่นไปแล้ว สู่ท้องของบิสมาร์ก ซึ่งลึกเกินกว่าจะเอื้อมถึง รวมถึงพวกเราด้วย อย่าได้ชื่นชมความไม่รู้จักพอเลย โลนุวานุ ดังที่ก้อนหินชี้นำสายน้ำและสายลม ทุกสิ่งล้วนถูกนำทางไปสู่ท่านไวท์ ข้าทราบดีท่านหัวหน้าเผ่าโซนุ ความบ้าคลั่งแห่งบุนดู คือภัยอันตรายร้ายแรงของมนุษย์ทุกตน ไปกันต่อครับ อาซิสลา คือดินแดนความลับอันต้องห้าม ซึ่งคนที่มีกุญแจเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปได้ ซึ่งนั่นคงจะเป็นเหตุผลที่ Archbishop ต้องการกุญแจนั้น แต่แม้ว่าข้าจะเชื่อว่ากุญแจจะปลอดภัยในท้องของบิสมาร์ก แต่เหล่าอัศวิน Heavensward ก็มีพลังที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน ซึ่งถ้าเราไม่จัดการกับเจ้าวานนั่น และเอากุญแจมาก่อนพวกเขา พวกเขาก็คงได้มันไปแน่ๆ แต่เราจะจัดการมันได้อย่างไรนั้น คงต้องหาวิธีกันต่อไป เหมือนกับตอนที่เราต่อสู้กับเรียวเวทาน ซึ่งก็อยู่ในจุดที่ต่อสู้ได้อย่างยากลำบาก และในครั้งนี้พวกเราก็มีพันธมิตรไม่มากเท่าไหร่ด้วย ถึงอย่างนั้นเราก็ควรยึดตามวิธีดั้งเดิมของเรา โดยการเรียนรู้เกี่ยวกับ The White เสียก่อน งั้นเราไปลองถามวานุในหมู่บ้านกันเถอะ แล้วค่อยมาพูดคุยกันว่าเราเรียนรู้อะไรมาบ้าง หากผู้อยู่เบื้องล่างต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับท่านไวท์ก็ลองไปคุยกับคุนุวาลิดูนะ นางเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว แต่อย่าลืมแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเคารพด้วยล่ะ เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ที่เปิดทางให้พระจันทร์ และพระจันทร์ก็เปิดทางให้พระอาทิตย์ ผู้อยู่เบื้องล่างต้องโค้งคำนับเพื่อเป็นการทักทายคุนุวาลิด้วยนะ ไปหาคุนุวาลิกันครับ ขอให้สายลมโอบกอดและแสงแดดมอบความอบอุ่นแก่ใบหน้าท่าน ท่านนักเดินทางจากเบื้องล่าง ข้าคุนุวาลิ นักเล่าเรื่องราว ข้ากำลังรับฟังท่านและจดจำคำพูดเหล่านั้นอยู่ เมื่อนานมาแล้วในดินแดนอันแสนไกล ก่อนทะเลเมคาถือกำเนิด ท่านไวท์คือหนึ่งชีวิตจากอีกหลายชีวิตที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา เขาแหวกว่ายไปกับเหล่าพี่น้องในท้องทะเลที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ท่านไวท์กลับถูกรังเกียจจากเหล่าพี่น้อง เหตุเพราะพี่น้องของเขานั้นมีสีดำสนิท เพราะความเกลียดชังรุนแรงมากขึ้น จนทำให้เหล่าพี่น้องทำร้ายเขา และฉีกร่างของเขาออกเป็นชิ้นๆ แต่เขาก็ถือกำเนิดใหม่อีกครั้ง โดยพระเจ้าผู้เมตตาที่ส่งเขาไปยังเดอะเฮเวนที่ซึ่งเขาถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง ท่านไวท์ยังคงโหยหาท้องทะเลที่เขาไม่อาจกลับไปได้ แต่ในการกำเนิดใหม่ เขาได้รับเศษเสี้ยวของพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เวลาที่เขาอ้าปาก ก็จะมีก้อนเมฆออกมา และกำเนิดเป็นท้องทะเลแห่งใหม่ ที่เป็นบ้านสำหรับเขาเพียงผู้เดียว เมื่อพอใจแล้ว เขาก็จ้องมองลงไปยังโลกเบื้องล่าง และเห็นผู้คนที่เป็นเหมือนกับเขา ถูกเกลียดชังและถูกล่า เขาจึงร่ำไห้ และด้วยความเมตตาของเขา เขาจึงยกเกาะขึ้นมาจากพื้นดิน และชี้นำผู้คนเหล่านั้นมาสู่ทะเลเมคา นี่คือตำนานการกำเนิดใหม่ของเขา และการช่วยเหลือเหล่าวานุ ขอจงอย่าได้ลืมเลือนเรื่องราวเหล่านี้เลย แต่ปีศาจตนนั้นกำลังเป็นภัยคุกคามต่อทะเลเมคาอยู่ ความโกรธเกรี้ยวของเขา เหมือนกับวุนดู และความหิวโหยของเขาก็เหมือนกับสัตว์ป่า เกาะเหล่านี้เป็นของขวัญจากเขาที่มอบให้แก่พวกเรา แต่ว่าทำไมเขาถึงต้องกลืนกินพวกมันด้วยล่ะ คุนุวาลิไม่เคยได้ยินตำนานแบบนี้มาก่อนเลย เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆ กลับไปหาอาฟิโนกันครับ ถ้าอ้างอิงจากที่พวกวานุวานุ ทั้ง Sea of Cloud และหมู่เกาะลอยฟ้า คือของขวัญจากบิสมาร์กที่มอบให้แก่พวกเขาแล้ว แต่เขากลับกลืนกินของขวัญของตนเนี่ยนะ แต่ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วนะ ถึงแม้จะดูเป็นพระเจ้าที่ใจร้ายไปสักหน่อยก็เถอะ และเจ้าล่ะเจ้าหนุ่มอัลฟิโน เจ้ารู้อะไรที่เป็นประโยชน์บ้างไหม ไม่เลยสักนิด เว้นแต่ท่านจะสนใจการตกปลาในท้องฟ้าของเหล่าวานุแหละนะ ตกปลาในท้องฟ้าหรอ จริงสิ อัลฟิโนเจ้าหนุ่มของข้า ข้าอยากจะกอดเจ้าเสียเหลือเกิน จากที่เราเฝ้าดูพฤติกรรมของบิสมาร์ก เขามีสัญชาตญาณเหมือนกับสัตว์ทั่วๆไป ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความหิวโหย พอเขาได้รับบาดเจ็บจากพวกจักรวรรดิ เขาก็บินหนีไป ก่อนที่จะกินเกาะอื่นๆ เพื่อฟื้นฟูร่างกายของตนเอง ข้ากำลังจะบอกว่าให้เราไปล่าเกาะที่น่าดึงดูดไปรอบๆ Sea of Cloud ซึ่งก็จะเหมือนกับการตกปลาสำหรับเจ้าวาฬบินได้ของพวกเรายังไงล่ะ พอพวกเราหลอกลวงให้บิสมาร์กออกมาได้ เราก็จะใช้ Dragon Killer ยิงไปยังผิวหนังของมัน และดึงมันเข้ามาใกล้ๆ เพื่อให้เหล่านักล่าสามารถต่อสู้กับมันได้โดยตรง ช่างเป็นแผนที่กล้าหาญนักท่านการอน แต่มันก็อันตรายมากด้วยเช่นกัน ถ้าอามาเนะจัดการกับเจ้าอสูรนั่นไม่ได้แล้วก็ เขาก็คงถูกกินแน่ๆ รวมถึงเจ้าเกาะที่ดึงดูดนั้นด้วย เขาไม่ทำพลาดหรอกนะ แต่ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ ข้าก็เตรียมพร้อมที่จะใช้ Enterprise ดึงเขาออกมาเอง ข้าคงไม่กล้ามอบงานนี้ให้คนอื่นได้หรอก ข้าเองก็เช่นกัน ซึ่งข้าเชื่อว่าท่านคงจะไม่ขัดข้องหากข้าจะไปกับท่านด้วย ใช่ไหม ไม่แน่นอนอยู่แล้ว มาด้วยกันสิถึงจะดี เอาละ ดูเหมือนว่าข้ากับพวกหนุ่มๆมีงานที่ต้องทำอีกมาก เพื่อให้ Enterprise พร้อมสำหรับการล่องเรือตกปลาของพวกเราแล้วนะ ส่วนพวกเจ้าทั้งสอง ก็ไปเตรียมเหยื่อให้ข้าละกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเกาะไหนก็ได้นะ ข้าอยากได้เกาะเล็กๆพอดีคำเท่านั้นนะ เอาละครับ ปฏิบัติการตกปลาวาฬกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ เอาไว้ต่อกันในตอนหน้า ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ